เมื่อเดี๋ยวนี้ของผมเนี่ย เต๋อศรีมาลัยเนี่ย ก่ำลังหาสืบรถหายอยู่เมื่อเดี๋ยวนี้ เพราะว่ารถคันเนี้ยมันบ่มีขาตั้ง แล้วก็สีเขียว เอาอิงไว้นอกก๋ำแปงวัด ข้างประตู๋สี่แยก หนตางไปห้วยยางขาม หนตางไปบ้านฝั่งมินหัวขัว หนตางไปตางบ้านศรีมาลัย แล้วก็หนตางไปบ้านซอยศรีบนปู้นน่ะ ไปตางห้วยซอยปู้นนะ เข้าป่าเข้าดงปู้นน่ะ กำนี้นะ <laughs> แถวๆ นั้นนะ มันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ พอดีกล้องวงจรปิดน่ะ มันบ่หันหน้าไปก๋ำแปงริมปากประตู๋วัด ตี้ปั๊มน้ำหั้นนะ หอประชุมหั้นน่ะ มันหันไปตางหนตางปู้น ตางฝั่งมิน ตางบ้านศรีมาลัย
แต่หนตางไปตางบ้านห้วยยางขามบ่บินไป
หนตางไปห้วยซอยมันบ่หันชัดอะ ถ้ามันจะหันนี่มันก๋ายเป๋นสามแยกไปเหียเนี่ย รถตี้หายอะ บ่าเตื้อว่าคันนี้นะ คันนี้คนตี้จิตใจ๋ดีงามเอาหื้อใจ๊เหียก่อนนี่นะ ถ้าเป๋นใผนี่นะ ก็สังเกตว่าเต๊อะ อาจจะฮู้จัก <laughs> ถ้าว่าเป๋นความคิดเห็นของผมนะ อยากจะหื้อกล้องวงจรปิดน่ะ อยากจะเพิ่มแหมตั๋วนึ่ง ตั๋วนี้หันไปปากหน้าประตู๋วัดเนี่ย ตี้รถหายน่ะ ตี้หอประชุมนั่นน่ะ มันจะได้จับคนง่ายเนี่ย นี่ก็คือว่าหนตางไปห้วยยางขามเนี่ย เอาอิงไว้นอกก๋ำแปงวัดนั่นแต๊ๆ เนาะ มาหายนี่กั๋นนี่ แล้วก็มาจ้วยเจ้ากวาดหน้าวัด ก็มาผ่อหายละ บางคนเนี่ยทำดีมันบ่ได้ดีเพราะอะหยัง เพราะว่าคนฮักคนจังมันมีเนี่ย บางคนน่ะ บางคนตั้งใจ๋ทำประโยชน์กับสังคมกับบ้านเมืองเนี่ย บ่มีสักกี่คนมาจังเนี่ย เพราะว่าเขาคิดผิด เขาเข้าใจ๋ความผิดของคนนี่ อันนี้แต๊บ่เป๋นหยังอะ เพราะว่ามันห้ามบ่ได้ ถ้าเฮาตั้งใจ๋หื้อเขาจัง แล้วก็ไปเยียะจะไปทำเนี่ย ย่างเหีย นี่ก็เดือดร้อนหื้อสังคมบ้านเมือง มันจะวุ่นวะวุ่นวายเนี่ย นี่แต๊พอจะสืบได้แล้วเนี่ย รถคันตี้หายนี่นะ มีคนมาบอกเนี่ย ใผคือใผนะ ฮู้เสียว่าเสือเหลืองอี้ตะ บ่ใจ้เสือโคร่งนะ <laughs> เสือเหลืองมาบอกหื้อน่ะ หันอยู่บ้านห้วยยางขามน่ะเอ ถ้าคนปกติดีมาลักนะ เตรียมเงินไว้เต๊อะ จะเอาเรื่องถึงตี้สุดอะ ถ้าคนบ่เต๋มบาตรเต๋มแถบนี่นะ ถ้าคนโรคเส้นประสาทนี่นะ บ่เอาเรื่องอะ ดีบ่ดียกหื้อเหียเนี่ย <laughs> เพราะตี้ใดอะ เพราะว่ามันห้ามมันบ่ได้เนี่ย เปิ้นเรียกว่าอู้กับคนบ่ฮู้เรื่อง เลยมอบหื้อเหีย ตานหื้อเหียเนี่ย เอาน้ำหยาดตกมือพราหมณ์เนาะ พระสงฆ์องค์เจ้าตี้มีศีลมีธรรมนะ อันมันบ่เข็ดบ่หลาบ เฮายังบ่ฟังตี้ครับเนาะ เรื่องพระเวสสันดร เรื่องพระสังฆราชเนี่ย แล้วก็เฮาฟังคร่าวๆ ไปก่อนนะครับ เรื่องพระเวสสันดรนี่นะ คล้ายๆ พระสังฆราชเนี่ย พระเวสสันดรเนี่ย ตานลูกก็ตานแล้ว เยียะตี้ใดหื้อเฮาตานเมีย ละไว้หั้นใผก็บ่มาขอเนี่ย แต่พญาอินทร์บนสวรรค์ปู้น แสลงก๋ายเป๋นตั๋วมาลงมาจากสวรรค์ เป๋นพระฤๅษี มาไหว้พระเวสสันดร จะมาขอแม่นางมัทรีนะ พระเวสสันดรก็ใจ๋ดีเนาะ ตานลูกแล้วจะตานเมียแหมเอ พระเวสสันดรก็ผ่อนางมัทรี นางมัทรีหันพระเวสสันดรผ่อหน้า ผ่อหน้าหยัง สัญชาตญาณของนางมัทรีก็ฮู้ทันทีว่า พระฤๅษีเหย ทั้งก๋ายทั้งใจ๋เนี่ยเป๋นสมบัติของต้านแล้ว แล้วแต่ต้านจะเอาไปค้า เอาไปแก๋ง เอาไปไหน เอาไปเต๊อะ ค้าบ่ไป ขายบ่ออก แล้วแต่สุดแต่ต้านเต๊อะ พระเวสสันดรก็เอาน้ำหยาดตกหัวมือพราหมณ์ ตานหื้อพระอินทร์ พระอินทร์ก็บอกว่าอนุโมทนาตี้ตาน คือว่าปั๋นปอนนั่นเองนะ พระเวสสันดรใค่ได้หยัง ขอหื้อกำมักกำปรารถนา สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋าน เกิดมาแหมจาตินึ่งจะได้ตรัสรู้เป๋นพุทธเจ้า เป๋นสัมมาสัมโพธิญาณแน่นอน ตี้แท้เฮาเนี่ยเป๋นพระอินทร์ ลงมาจากสวรรค์ ก๋ายเป๋นพระฤๅษี มาขอแม่นางมัทรี ได้นางมัทรีก็ได้แล้ว เดี๋ยวนี้เอาขึ้นสวรรค์ไปตวยขึ้นบ่ได้ เพราะว่าระดับจิตบ่เต้ากั๋น พ่องเป๋นคน พ่องเป๋นพระอินทร์ พระอินทร์เลยมอบแม่นางมัทรีเอาไว้หื้อพระเวสสันดรอย่างเก่าอย่างเดิม ต่อจากนั้นพระอินทร์ก็ขอลาพระเวสสันดร ลาก่อนสวีวีวีว่ะ <laughs> พระอินทร์ก็ขึ้นสวรรค์ไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ